รวมเลขเด็ดเลยนะคะ หลายสำนักดังนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนานะคะ มีสำนักไหนบ้างนะคะ ลองติดตามกันดูค่ะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ มาดูหวยอันแรกเลยนะคะ ของแม่จำเนียงนะคะ สองตัวก็มี สี่หนึ่ง สองเก้า สี่สาม หนึ่งสี่ เจ็ดหก ค่ะ เพราะว่าจะมีสถิติที่ผิดพลาดไม่เกินสองงวด แล้วถูกติดต่อกันมากกว่าสามงวดติดกันแล้วนะคะ ของหวยแม่จำเนียงนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหวยเลขเด็ดคำชะโนดนะคะ จากสำนักดังแห่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ ชุดสามตัวได้แก่ แปดสี่เจ็ด แปดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดแปด สี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดสี่ เจ็ดสี่แปด ค่ะ สองตัวก็มี สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่แปด แปดสี่ เจ็ดแปด แปดเจ็ด สี่หก หกสี่ ลองเลือกกันเลยนะคะ หวยต่อไปเลขเด็ดม้าสีหมอกนะคะ วิ่งบน เก้า นะคะ สาม เก้า สามสิบสอง สามสิบแปด เก้าสิบสอง เก้าสิบแปด วิ่งล่าง สาม ค่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบสาม หกสิบสาม สามสิบเจ็ด หกสิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ หวยใบเขียวนะคะ เลขเด่น สาม ตัว สี่ศูนย์สอง ห้าเก้าหก แปดศูนย์แปด ค่ะ เลขเด่น สอง ตัว สี่สาม ห้าหก เจ็ดศูนย์ นะคะ หวยใบเขียวค่ะ อันที่ห้า หวยหลวงพ่อปากแดงนะคะ เลขเด่นได้แก่ เก้า เจ็ดสอง สี่ เลขเด่น สอง ตัว ท้าย สาม ตัวได้แก่ เก้าสองศูนย์ ค่ะ เลข สอง ตัวนะคะ สองศูนย์ ศูนย์สอง สองหก หกสอง สองเก้า เก้าสอง นะคะ เลขรอง สี่ ตัว เลขท้าย สาม ตัว ห้าสี่หก ค่ะ เลข สอง ตัวได้แก่ สี่สอง สองสี่ สี่หก หกสี่ แล้วก็ สี่เก้า เก้าสี่ นะคะ ตรงนี้เป็นหวยหลวงพ่อปากแดงสำนักดังที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นนะคะ เลขต่อไปเลขเด็ดอาจารย์หนูนะคะ เลขมงคล สอง ตัวนะคะ ชุด สาม ตัวเต็งโต๊ด เก้าสองสอง เก้าสองสาม ห้าสองหก สามสองแปด เก้าสองศูนย์ ค่ะ หนึ่งเจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดหก สามเจ็ดแปด ชุด สอง ตัวบนเต็งโต๊ดนะคะ สองสอง สองสาม สองหก สองแปด สองศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เด่นล่างนะคะ สี่เก้า ค่ะ เลขมงคลล่างค่ะ เลขเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด นะคะ เชื่อกันว่านะคะ ช่องหวยจากหวยอาจารย์หนูนะคะ มีความแม่นยำสูงนะคะ จากสถิติก่อนหน้านี้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้คอหวยได้เฝ้าติดตามกันต่อเนื่องยาวนานค่ะ ไม่แน่นะคะ หวยงวดนี้รางวัลที่หนึ่งอาจตกเป็นของคุณค่ะ แต่อย่างไรก็ตามควรใช้วิจารณญาณของแต่ละคนซื้ออย่างมีสตินะคะ และถูกต้องด้วยนะคะ การเสี่ยงโชคนั้นมีความเสี่ยง แต่อีกอย่างนะคะ ที่กำลังเสี่ยงตรงนี้คือไวรัสโคโรนาหรือโควิดที่แพร่ระบาดเป็นวงกว้างทั่วโลกค่ะ ฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้เสี่ยงติดเชื้อไวรัสนะคะ อย่าลืมล้างมือทุกครั้งเวลาเข้าบ้านค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ